สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้เราพากันมาเที่ยวที่ งานวัดไร่ขิงค่ะ งานก็จะจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเมษายนนี้นะคะ อันนี้เราก็คือจอดรถอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็เลยจะ นั่งเรือข้ามฟากค่ะเพื่อไปที่วัด ความจริงทางวัดนะคะเขาก็มีบริการรถรางด้วยนะคะ แต่ก็คือฟีลแบบว่า อยากกินลมชมวิวนะคะ ก็เลยขอข้ามเรือดีกว่านั่งเรือข้ามฟากเนาะ อันนี้ระหว่างรอคิวนะคะ ก็คือเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ อาจจะเพราะว่าช่วงเย็นด้วยละมั้งเนาะ ประมาณสักหกโมงเย็นค่ะ เวลาที่ไปอะนะคะ คนก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็เลยต้องยืนรอเรือนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ชมวิวของวัดรอบๆไปก่อน ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิวของแม่น้ำท่าจีนเนาะ ยามเย็นค่ะ พระอาทิตย์เพิ่งจะตกไปเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ค่ะเวลาเรือข้ามฟากก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็คือ จะเห็นว่ามีมีเรือทั้งหมดสามลำนะคะ ก็จะเวียนรับ ส่งทั้งสองฝั่งค่ะ บริการนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าฟรีค่ะ ทุกคนสามารถขึ้นเรือได้เลย ตอนนี้ก็คือได้คิวแล้วนะคะ กำลังจะเดินขึ้นเรือค่ะ ตื่นเต้นเลย
ขึ้นเรือแล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างนั่งเรือข้ามฟากนะคะ วิวซึ่งพระอาทิตย์เพิ่งตกดินไปเนาะ แบบว่า ดีมากค่ะ ค่ะ และแล้วเราก็มาถึงวัดแล้วนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในวัดค่ะ จะเห็นได้ว่ามีจัดตกแต่งไฟเนาะ มีจุดมีมุมถ่ายรูปต่างๆค่ะ ชอบมุมไหนก็เก็บภาพกันค่ะ
ข้ามฟากมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปไหว้พระกันค่ะ บรรยากาศรอบๆเนาะ
พอเข้ามานะคะ <laughs> ต้องบอกว่าเสียงเซียมซีนี่คือดังอยู่นะ เนื่องจากวัดไร่ขิงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่คู่บ้านคู่เมืองของคนจังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะ ก็จะทำให้มีแบบผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดทองกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อวัดไร่ขิงด้านในกันค่ะ เข้ามาปุ๊บก็เจอเซียมซีเลยค่ะ และเบื้องหน้าที่เห็นนะคะ ก็เป็นองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ จะรู้สึกได้ถึงความสงบแล้วก็สง่างามมากๆเลยค่ะ ค่ะ และเผื่อใครที่ไม่ได้มานะคะ ทางเราก็แอบเก็บคาถาบูชาหลวงพ่อไร่ขิงมาให้ค่ะ เมื่อไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกไปดูตลาดกันหน่อยค่ะ คนเยอะมาก ของขายก็เยอะมากนะคะ ใครชอบแบบของกินของใช้อะไรคือแบบลองไปดูนะคะ มีเยอะมาก เชื่อว่าทุกคนจะได้ของกลับบ้านติดไม้ติดมือไปอย่างแน่นอนค่ะ
ท่านคงสมอารมณ์ปองนะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆของเรา มากันถึงวัดไร่ขิง
และเผื่อใครยังไม่ทราบนะคะ วัดไร่ขิงก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ให้มากราบขอพรกันได้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ นายพรานทั้งสามท่านค่ะ ชื่อที่มาของอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมของเรานั่นเอง
ขากลับเดี๋ยว กลับสะพานนะคะ เพราะว่ารถติดมาก ติดหนักมาก กลับแล้วนะคะ เหนื่อยมากเลย อันนี้เราอยู่บนสะพานนะคะ อากาศก็จะดีหน่อย ลมพิ้วเลย
เลยได้มีโอกาสเก็บบรรยากาศเรือข้ามฟากที่ถ่ายมาจากด้านบนสะพานนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศณตอนนั้นเลยค่ะ อันนี้ก่อนจะกลับค่ะ เราก็แวะเก็บภาพบรรยากาศสนุกๆของฝั่งเครื่องเล่นมาฝากค่ะ มีทั้งแบบหวาดเสียวนะ หรือจะเป็นชิงช้าสวรรค์นะคะ น้องๆเด็กๆก็เล่นได้ค่ะ งานจะมีถึงวันอาทิตย์ที่ เก้า นี้นะคะ ใครยังไม่ได้มาก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ บ๊ายบายค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะ